เช็ดเนาะ
อ๋อป้ามีอันนี้ไง
ไป
แล้วพี่เหรอเอาข้าวไปให้
พี่ยามไหม บักคณะ อะไรอ่ะติดตักมาคือเพื่อน โอ้ยฉันอยากเล่าปันไอ้ค็อกเทลได้ไงล้ำน่ะ
ครับจะเพชร
เฮ็ดเลย
วันนั้นมันมาได้เรื่องเลยอ่ะ วันนั้นมาเข้าเนื้อเลยอ่ะ
อะไรอ่ะ
อืมเนาะ ขืนมาแล้วรสชาติ ห้า วันนั้นมันห้ามันถึง
วันนี้หันคนตามละลาวจ้ะ
รอดที่ไหนวะ
เพชรรถในถังนั่นนะ
แซลมอนตัวสามพันกับนี้ มันขึ้นราคากว่าแซลมอน
มันไปเล่นน้ำนั่นมากัน
อ๋อไอ เอาหางกุ้งเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวลูกเดี๋ยวร้อนนะลูกเนาะร้อนเนาะดีใจกันมันหันไปมามือละ
มียาแก้แพ้ก่อน แม่เอามา
มี
อยู่ใน อยู่ใน กระเป๋าเสื้อผ้า
ถ้ามันเกินห้านาทีมาได้นะ
ฮะ เจ้าเม้มหมีกะ
อ้าวของแม่เลยเนาะ
เก็บไว้หนักขนาด
อ๋อเอาของแป๊กก็ได้ ไม่
ทำไม
เพื่อนมันเป็นด้วยกันในห้องอ่ะหมูก็หมูบอกอยู่ อ๋อ มีฟิลเตอร์อะ
ป้าเราของนางลบด้วยนะ
เอออะไร
แม่แล้ว วิดีโอของโมพีพีในติ๊กต็อกเยอะเกินไป
โอ้เกินอันนั้นนะต้องเก็บมาลูก
ประมาณสามสิบอ่ะ
อืม อะไรกะร้อนนะ
คือคือคือมันผสมของป้าไปเลยเลย
อืม เป็นไง ไม่เก่าก็
อันนี้กินเออเราไปกินนี่มันจางแต่ว่าแอลกอฮอล์มันแห้ง
เห็นทุก
ป้าอันนี้คือเพิ่มแสงชุดแล้วนะ
กะ น้องต้องลงแอปพลิเคชันเวลาถ่ายรูปอะ
เออเปล่าเปล่าเปล่าว่ะลงลงแอปตัดต่อ
เดี๋ยวป้าจะสอนนะเดี๋ยวป้าสอนตัดต่อ